มรรคหมายถึง หนทางสู่การดับทุกข์ หรืออริยมรรคมีองค์แปด ได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิเห็นชอบ มีความเข้าใจในเรื่องทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรคที่ถูกต้อง สอง สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ ความคิดที่ปราศจากกิเลสสามประการได้แก่ ดำริในความไม่พยาบาท ดำริในความไม่เบียดเบียน ดำริในความออกจากกาม สาม สัมมาวาจา เจรจาชอบ คือการพูดไม่ทำร้ายผู้อื่น เช่น ไม่โกหก ไม่พูดหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ ต้องพูดด้วยความจริงใจสร้างสรรค์ สี่ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ การไม่ทำบาปทางกาย เช่น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ห้า สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ การหาเลี้ยงชีพด้วยวิธีสุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น หก สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ คือความเพียรละอกุศลธรรมที่เกิดขึ้น ป้องกันอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด เพียรกุศลธรรมให้เกิดขึ้น รักษากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้ยิ่งขึ้นไป เจ็ด สัมมาสติ ระลึกชอบ การมีสติระลึกถึงสิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบัน สติปัฏฐานสี่คือการระลึกถึงกาย เวทนา จิต ธรรม แปด สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ คือการทำสมาธิให้แน่วแน่ในอารมณ์เดียว คือการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน ส่งผลให้จิตสงบ พิจารณาธรรมได้ดี สรุปคือ มรรคคือหนทางปฏิบัติเพื่อเข้าถึงของการดับทุกข์และเข้าถึงนิพพาน ทุกข์ ปัญหาที่ต้องเผชิญ สมุทัย สาเหตุของปัญหา นิโรธ การแก้ปัญหา มรรค วิธีแก้ปัญหา สิ่งเหล่านี้เป็นวงจรที่เชื่อมโยงกัน และชี้ทางสู่การหลุดพ้นในพระพุทธศาสนา